ยินดีต้อนรับสู่นัดเปิดสนามของ Crazy Football ถ่ายทอดผ่าน Offense TV เกมฟุตบอลสุดแฟนตาซีเหนือล้ำจินตนาการ ลูกยิงท่าไม้ตายสุดเวอร์วังอลังการ สวมบทบาทเป็นผู้จัดการทีมสุดเก๋าคอยดูแลนักเตะ พร้อมทั้งระบบการแข่งขันอีกมากมาย ข้อมูลนักฟุตบอลเป็นภาษาไทย 100%และชื่อจริงตัวจริง เป๊ะๆคอบอลคอผู้จัดการทีมห้ามพลาด ทั้งบนระบบ Android และ iOS
สวัสดีครับเพื่อนๆที่ชมอยู่ครับนะฮะทั้งเพื่อนๆชาว TGPL และก็ Comgamer นะครับวันนี้ผมมีเกมอีกหนึ่งเกมครับมานำเสนอนั่นคือเกมที่ชื่อว่า Crazy Football ครับเป็นเกมเกี่ยวกับฟุตบอลนะฮะเป็นเกม Manager เราจะเป็นสมมติเป็นผู้จัดการนะครับแล้วก็จัดการวางแผนนักเตะนะครับนะเอาไปแข่งกับเพื่อนๆแล้วก็แข่งกับ NPC แล้วก็ทำภารกิจแข่งกันไปเรื่อยๆครับเป็นเหมือนเกม Manager เองนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยนะครับก็ใกล้ละเรียกว่าใกล้คลอดละตอนนี้ยังเป็นระบบทดสอบอยู่นะยังไม่เปิดนะคาดว่าหลังจากนี้อีกไม่ถึง เดือนนะฮะนะก็เพื่อนๆน่าจะได้เล่นกันแล้วนะครับกับเกมที่ชื่อว่า Crazy Football นะครับก็นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูเกมกันดีกว่าว่าเกมนี้เนี่ยมันจะแตกต่างจากเกมอื่นยังไงแล้วก็มีจุดเด่นจุดด้อยยังไงนะครับก็ ตัวเกมนี้สามารถใช้ ID Facebook Login ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ ID ของตัว เกมนะครับนะอย่างเช่น Quick Game หรือว่าอะไรเงี้ยล็อก ได้นะครับนะอันนี้ไม่ทดสอบอยู่นะครับมันมีแค่มิลานนะครับผม โอเคครับสำหรับเกมนี้นะเข้ามาแล้วนะครับผมนะก็ จุดเด่นของเกมนี้เลยนะครับนะ นั่นก็คือเรื่องของตัวละครนะครับที่ชื่อนักเตะเนี่ยนะครับผมนะครับ สำหรับชื่อนักเตะเนี่ยจะเป็นชื่อที่แบบชื่อจริงๆเลยนะฮะปกติเวลาเล่นเกมฟุตบอลเนี่ยจะเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องชื่อเรื่องอะไรจะบางทีจะชื่อแบบอย่างเนี้ยคาวานี่นะฮะก็จะกลายเป็นคาวาจี้หรืออะไรอย่างนี้บ้างนะฮะรามอสเป็นคามอสนะแต่ว่าเกมนี้เนี่ยชื่อแต่ละคนเนี่ยนะครับจะเป็นชื่อ จริงๆนะครับชื่อจริงนะฮะมาเลยนะทำให้เราเล่นเกมได้สนุกขึ้นได้อรรถรสขึ้นนะฮะนักเตะคือชื่อจริงนะครับผมนะตามนั้นนะส่วน การจัดนักเตะเนี่ยนะครับก็จะมีวิธีการจัดตัวอยู่นะครับไม่ใช่ว่า จะเอาใครลงก็ได้นะมันมีตำแหน่งที่ลงอยู่นะครับอย่างเช่นการจัดตำแหน่งให้กับกองหน้านะครับมิดฟิลด์แล้วก็กองหลังเนี่ยคือแต่ละตัวเนี่ยจะมีตำแหน่งนะครับผมนะฮะแล้วก็มีโกหนึ่งคนนะแล้วก็การ์ดนักเตะเนี่ยครับมันจะมีค่า cost อยู่นะฮะนั่นคือค่า cost อย่างเช่นการ์ดสีส้มเนี่ยคือระดับสูงสุดเนี่ยครับนะฮะอ้อก่อนอื่นเดี๋ยวให้ดูการ์ดก่อนว่ามีการ์ดประเภทไหนยังไงบ้างนะฮะก็สำหรับ การ์ดนักเตะนะครับก็จะมีการ์ดทั่วไปนะครับจะเป็นสีฟ้านะครับนะฮะการ์ดทั่วไปจะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็มีการ์ด ระดับทั่วไปเลยจะเป็นสีฟ้านะแต่การ์ดที่แบบต่ำกว่าทั่วไปนะการ์ดแบบ basic baby เลยนะครับนั่นคือการ์ดสีขาวเทาๆอย่างนี้นะแล้วก็เรียงมาจะเป็นสีฟ้านะครับแล้วก็สีม่วงนะแล้วก็เป็นสีส้มอย่างที่ผมใส่อยู่ตัวนั้นเนี่ยผมเล่นไปสักพักนึงละผมก็เลยใส่ม่วงทั้งตัวเลยครับก็การ์ดแต่ละใบเนี่ยก็จะบอกตำแหน่งนะฮะมีรูปร่างนักเตะนี่อาจจะไม่เหมือนตัวจริงนะอาจจะเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้างก็แล้วแต่นะครับแล้วก็มี พลังรวมนะครับนะฮะแล้วก็มีค่า cost นะครับนี่ยังมีค่า cost อยู่ค่า cost สำหรับใครที่เคยเล่นเกมนะฮะก็น่าจะคุ้นกับค่า cost อย่างนี้คือค่าพลังรวมนะฮะต่อทีมนะฮะสมมุติผมมีทีมนี้มีค่า cost 100นั่นคือ ผมจะจัดนักเตะได้ไม่เกิน100คือค่า cost เนี่ยทุกคนรวมกันไม่เกิน100นะเพื่อจำกัดช่วงแรกๆเนี่ยมันจะทำให้เล่นเร็วเกินไปบางทีได้ตัวส้มๆได้ตัวเก่งมาเลยเนี่ยมันจะทำให้แบบมีการเหลื่อมล้ำกันนะครับดังนั้นต้องเก็บไว้ไปสักพักหนึ่งเพื่อ level up เนี่ยค่า cost เราจะเพิ่มเราถึงจะสามารถปลดล็อกแล้วก็เพิ่มตัวละครเข้าไปได้นะครับนี่ฮะ นะฮะก็สามารถที่จะเอาไปใส่ได้นะครับก็จัดทีมนะ นอกจากการจัดทีมแล้วนะฮะนี่ฮะยังมีการปรับตำแหน่งนะฮะนะครับผม นะสามารถจะ เปลี่ยนแผนได้นะจะเล่นแผนอะไร3อย่างเช่นนี่ฮะ2 1 3นะครับนะฮะ2 2 2นะก็แล้วแต่แผนการว่าจะเล่นแผนไหนยังไงซึ่งแผนเนี่ยปรับได้หมดนะยกเว้นโกนะโกนี่ต้องมีนะครับนะ นอกจากนี้ฮะยังมีส่วนของ skill ด้วยนะครับนะ นักเตะแต่ละคนเนี่ยนะเขาจะมี skill เฉพาะตัวอยู่แล้วแต่จะมี skill ทีมเพิ่มขึ้นมาทำให้สามารถเพิ่มความสามารถให้นักเตะได้อย่างเช่นนี้ฮะเต็มข้อเนี่ยนะครับก็วาง skill ได้อย่างเช่นนี้คือบาง skill เนี่ยจะสามารถใช้ได้หมดทุกตำแหน่งนะแต่ skill สีเขียวเนี่ยของโกเท่านั้นบาง skill นี่จะจำกัดนะอย่างเช่นกองหลังเท่านั้นโกเท่านั้นอย่างนี้นะครับก็จะแบ่งกันอย่างนี้นะครับก็ skill ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ นี่ครับนะฮะ แบ่งกันหมวดหมู่นะครับก็เป็นสีเขียวนี่เป็น skill เกี่ยวกับยิงนะแล้วก็ skill โกสีเขียวไอ้ skill ยิงสีแดง skill สีเขียว การเลี้ยงเนี่ยจะเป็นสีเหลืองแล้วก็การตัดบอลฮะจะเป็นสีฟ้าแล้วก็การพวก skill passive อัปเกรดหรือ skill เพิ่มต่างๆเนี่ยจะเป็นสีม่วงนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเหนือชั้นเพิ่มคุณสมบัติการเลี้ยงลูกนะ skill เพิ่มความสามารถจะเป็นสีม่วงนะครับแล้วก็มีพวกพรสวรรค์นะฮะก็คือการปลดล็อกเลเวลให้ตัวละครของเรานั่นเองนะฮะนะผู้จัดการ manager เราเลเวลถึงระดับ สูงขึ้นเมื่อไหร่นะก็จะมีปลดล็อกท่าแล้วก็มันจะเลือกท่าอย่างนี้ได้นะครับโอเคอันนี้คือ นักเตะครับนอกจากนี้อ้อมีอีกนิดนึงนักเตะนะครับนะฮะเราสามารถที่จะอัปเกรดได้นะฮะโดยการตีบวกให้นักเตะอย่างเช่นนี่ฮะ นะครับนะการตีบวกดาวนะครับการตีบวกดาวนั่นคือการเพิ่มความสามารถนะก็อัพได้ด้วยการใช้นักเตะที่ เป็นตัวเดียวกันกับที่เรามีนะตัวซ้ำครับตีบวกได้นะนอกจากนี้เนี่ยยังมีพวกการ์ดพิเศษอย่างเงี้ยเอาไว้ตีบวกได้ด้วยครับนะฮะ นะหลังจากตีบวกแล้วดาวก็จะเพิ่มความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็พลังต่างๆนะฮะก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับแล้วนอกจากการตีบวกแล้วยังสามารถจะอัปเกรดนักเตะได้ด้วยการฝึกฝนนะครับนะฮะฝึกฝนเนี่ยครับก็ ฝึกฝนด้วยการใช้ค่า EXP นะที่เราแข่งมาเนี่ยนะได้มานักเตะก็จะ level up ขึ้นนะครับนะฮะแล้วก็จะสามารถใส่วาสนาได้นะครับวาสนาคือการเอาการ์ดนักเตะนะครับมาใส่ในช่องนี้การ์ดนักเตะทั่วไปนะครับมาใส่นะครับอย่างผมเอาอาเต้ใส่ นะครับนี่ฮะ คือนักเตะทุกคนเนี่ยมันจะมี พลังที่มันเป็นเรียกได้ว่าค่าความสัมพันธ์อยู่นะถ้าเกิดเอาความสัมพันธ์ที่มีชื่อในเนี้ยมาใส่นะครับจะได้ความสามารถเพิ่มขึ้นถ้าครบเนี่ยก็ได้ความสามารถเพิ่มขึ้นทั้งหมดเลยอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยผมเนี่ยเป็นทางด้านของ Max Set ยังไม่มี ผมเอาตัวอื่นมาใส่นะปั๊บมันก็เป็นพลังก็จะแค่247แล้วก็มันจะบอกว่าเหมือนมันไม่ตรงนะแต่ถ้าเอาเป็นอาบาเต้นะครับตะกี้หาว่าอาบาเต้นะว่า อาบาเต้อย่างเงี้ยฮะ พลังขึ้นไป300เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มช่องได้ด้วยการอัพ <coughs> นะครับเลเวลของนักเตะไปเรื่อยๆนะครับนอกจากนี้เนี่ย เมื่อ level up ก็จะสามารถใส่อุปกรณ์ได้ด้วยนะฮะแล้วก็อัปเกรดอุปกรณ์อย่างนี้ได้ด้วยนะฮะเพิ่มความสามารถให้นักเตะด้วย นะครับนะฮะก็เพิ่มขึ้นไปนะเป็นขั้นเป็นขั้นนะปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับนี่คือความสามารถของนักเตะโอเคนักเตะผ่านมาแล้วนะครับก็ตรงนี้อีกนิดนึงอยากให้ดูนะคือพลังรวมแล้วก็ค่าคอร์สนั่นเองนะครับ ค่าคอร์สรวมแล้วก็พลังรวมนะอ่ะโอเคนะ นี่คือการจัดแผนผ่านไปแล้วนักเตะผ่านไปแล้วนะครับการหานักเตะก็คือการซื้ออย่างที่บอกนะฮะซื้อไปแล้วผ่านไปแล้วนะครับนอกจากนี้มีการ สามารถที่จะบางทีนักเตะสำคัญเนี่ยเราอยากดักได้บางทีเปิดไม่ได้ครับเราสามารถที่จะเข้าที่ตลาดนักเตะนะครับนะถ้าเกิดว่ามีคนขายอยู่นะครับเราก็สามารถที่จะมาซื้อที่นี่ด้วยซึ่งการซื้อนี่จะใช้แต้มอันนี้ซื้อนะสีเขียวนะครับค่าคอยนะครับในการซื้อนะครับผมนะ ถ้าเกิดเรามีสมมุตินะผมมีนักเตะอยู่นะครับผมจะขายผมก็สามารถจะตั้งขายนี่ฮะขายได้นะครับเป็นค่าคอยเหมือนกันแล้วก็ตั้งราคาได้นะมันก็จะขึ้นไปอยู่ในนั้นนะครับโอเคก็มีตลาดแลกเปลี่ยนนะครับอ่ะโอเคนะครับนอกจากนี้การแข่งขันละนะครับนะ การแข่งขันเนี่ยมีอยู่ประมาณ5ประเภทนะครับนะฮะที่เห็นคือทัวร์นาเมนต์นี่คือแข่งขันกับNPC แข่งกับบอทนะฮะไปเรื่อยๆนะฮะนะทัวร์นาเมนต์นะครับการแข่งขันไต่อันดับนี่คือการแข่งขันแบบ แข่งกับเพื่อนๆที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์นะแข่งกับผู้เล่นจริงนะฮะไต่อันดับไปเรื่อยเพื่อรับรางวัลนะครับแล้วก็การฝึกฝนนะแข่งกันเพื่อที่จะแย่งพื้นที่นะครับในการฝึกฝนนะฮะตรงนี้ต้องมาแย่งกันหน่อยนะฮะว่าใครจะได้ไปซึ่งเราจะได้ค่าฝึกฝนที่เอาไว้ up skill นักเตะ up แต้มนักเตะอย่างนั้นนะครับผมนะฮะอันนี้ให้ดูแล้วก็มีสนามฝึกนะครับก็เป็นเหมือนกิจกรรมแข่งนะฮะอันนี้ก็ได้ครับ นี่ฮะท้าแข่งสนามฝึก นี่ครับ นี่ฮะจะเป็นอย่างเช่นของผมนะฮะอันนี้ เข้าไป นี่ฮะ นี่ครับก็ภาพในการแข่งก็จะเป็นประมาณนี้ฮะแล้วเวลาสับเวลายิงเนี่ยจะมี skill ออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยครับผม นะครับ เนี่ยเวลาเล่นนะครับภาพในการเล่นนะฮะก็จะมีการส่งการ ยิง skill ครับนะฮะ นี่ครับแล้วก็หลุดแล้วก็ยิงอย่างนี้นะ เนื่องจากว่าทีมผมเนี่ยมันพลังมันแบบ มหาศาลแล้วนะฮะยิงคือยิงกระจุยอะนะครับนะค่อนข้างที่จะเก่งนะเก่งมากเลยแหละพลัง 300-400 เจอกับนักเตะพลังประมาณ50นี่คือกระจุยอะนะคาวานี่ครับนะเวลายิงก็มี skill ขึ้นมาอย่างนี้ให้ดูด้วยนะถือว่า สวยงามมากนะแล้วก็สามารถที่จะ เร่งเวลาได้ด้วยนะครับผมนะ อย่างเช่นการแข่งขันปกติทั่วไปเนี่ยจะมาสามารถเร่งเวลาได้นะแต่อันนี้เนี่ยกดข้ามได้เลยนะมันเป็นการแข่งแบบทัวร์นาเมนต์นะครับ นี่ฮะชนะไป 9-0 โอ้ถือว่าเยอะ นะครับอ่ะ นี่ประมาณนี้นี่สนามฝึกนะครับ เนี่ยเพื่อแย่งชิงสนามฝึกกันนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวจะให้ดูทัวร์นาเมนต์แล้วกันนะอีกอันนึงนะที่อยากจะบอกก็คือการแข่งทัวร์นาเมนต์เพื่อที่จะเก็บดาวอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะไป จัดเลยเละมีเละ นะฮะ ที่ผมมันหลุดโลกไปแล้วนะจูเซเป้รอสซี่ครับสับขาหลอกเนี่ยนะแต่ก็จะมี skill ขึ้นมาแล้วก็หลบอีกทีนึงนะแล้วจ่ายมาให้กับคาวานี่แล้วก็ยิงเต็มข้อนี่ skill ที่ออกมาจาก ที่เราใส่นะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้ว 1-0 นะจะเพิ่มความเร็วได้นะถ้าการแข่งขันแบบ ทัวร์นาเมนต์นะครับการแข่งขันแบบแข่งขันแบบเนื้อเรื่องนะฮะจะสามารถเพิ่มความเร็วได้ครับนี่ครับนะ นะครับ จะเพิ่มความเร็วอย่างนี้ได้ครับโอ้โห คือเละฮะตรงนี้นะ นี่ฮะคือยิงไงก็เข้าอ่ะนะฮะหลุดโลกกันแล้วพลังทีมผมแล้วต้องไปเจอทีมที่ พอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับเนื่องจากว่าเซิร์ฟเวอร์นี้มันเซิร์ฟเวอร์ test อยู่นะก็เลยค่อนข้างที่จะ จัดเต็มฮะนะครับ นะเพื่อที่จะ test ระบบต่างๆนะก็คาวานี่ฮะขึ้นมาตรงนี้ยิงกลับหัวโอ้โห5แล้วครับนะฮะ นี่ฮะ สับขาหลอกไปอีกทีครับจูสเปรอที่แล้วก็หมดครึ่งแรกนะฮะก็จะมีคะแนนผล ขึ้นมาให้ดูแล้วก็มีสามารถจะเปลี่ยนตัวระหว่างเกมได้ด้วยนะครับนี่ฮะ เอาลามอสลงมาฮะเปลี่ยนคนก็ นี่ฮะแม็กเซสเอาไปลามอสมา กองหน้ามีใครบ้างเอาโยเลนเต้ฮะเปลี่ยนมาแทนลอสซี่หน่อยนะครับอย่างนี้ฮะเปลี่ยนได้แล้วก็เริ่มแข่งต่อนะครับนะ นี่ฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับนะครับในครึ่งหลังสามารถจะกดข้ามได้เลยนะครับเนี่ย 10-0 โอ้โหเละตุ้มเป๊ะนะฮะ กระจุยจริงๆนะครับ นะครับนอกจากนี้เนี่ยการหาเศษนักเตะเนี่ยบางครั้งนะครับเราสามารถที่จะหาจากร้านค้าได้ด้วยนะครับก็จะมีเศษนักเตะ จะนี่ครับมาขาย นะครับเราก็สามารถซื้อแล้วก็เก็บเศษเมื่อเก็บเศษนักเตะครบนะครับนะฮะ ก็สามารถที่จะนำ นักเตะเนี่ยไปแลกนะครับนะ ไปแลกชิ้นส่วนนะฮะเก็บชิ้นส่วนครบแล้วก็นำไปแลก มาเป็นนักเตะได้ด้วยนะครับผมนะฮะ อันนี้นะครับแล้วก็มีพวก login อย่างนี้นะฮะเป็นกิจกรรมอยู่ในเกมนะฮะ มีการแสดงอันดับนะฮะ นะครับ นี่ครับรับรางวัลก่อนคะแนนอันดับหนึ่งผมได้หดอยู่นะฮะ นี่ครับนะครับเนี่ยครับนะในส่วนของฟุตบอลนะ ก็ถ้าเกิดเก็บแต้มครบเมื่อไหร่นะก็เอามาแลกนักเตะได้นะนักเตะก็มีอยู่หลายคนนะครับเยอะอยู่นะครับผม นี่ฮะ ประมาณนี้ โอเคนะก็สามารถมาลองเล่นกันได้นะครับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดเกมเปิดเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเราจะรีบเอา APK หรือว่าเอาลิงก์ดาวน์โหลดให้เพื่อนๆได้เล่นกันครับก็อย่าลืมนะติดตามที่เว็บไซต์ comgamer.com นะฮะหรือว่าเว็บไซต์ tgpl.ac.th ได้นะครับถ้ามีข่าวอัปเดตอะไรใหม่ๆยังไงเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้อีกนะครับเกมนี้บอกว่ามันแน่นอนครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ